สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามา ดูเนาะเก้าอี้นั่งม้านั่งเนาะที่ว่าเป็นสีชมพูนะคะวันคลิปที่ลงไม่นานนะคะ ที่ว่าขัดแล้วมีน้องแมวมานั่งด้วยนะคะ ตอนนี้เนาะ ได้เปลี่ยนสีใหม่แล้วนะคะ มาดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็จะดู สวยไหมขนาดไหนนะคะ ว่าจะดูเหมือนใหม่ไหมมาดูนะคะ นี่ค่ะเป็นยังไงมั่งคะ เนี่ยจากสีที่ขี้เหร่ขี้เหร่นะ ที่ว่าทามาเนาะสีชมพูทามาได้ 4-5 ปีเนาะสีเริ่มถลอกใช่ไหม เนี่ยก็มาขัดออกนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ต้องขัดสีชมพูออกหมดเลยก็ได้นะคะ ขัดแค่แบบ ให้ตรงไหนที่สีเขาเป็นคราบ เกราะเนาะแล้วก็ที่เขาแตกแบบ เป็นเหมือนแตกเขิบนะแม่ฮูจักบ่ <laughs> พูดอีสานภาษาอีสานก็สีแตกเขิบนะขัดตรงนั้นมันออกเนาะให้มันเรียบๆนะคะ แล้วก็ทาใหม่เนาะค่ะนี่ จะได้ทาได้สวยๆนะคะ นี่ ไม่ยากเลยนะคะ เราสามารถทาเองได้นะคะเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่บ้านเนาะ ถ้าเกิดมันมีรอยเราก็ ใช้ ไอ้นี่เนาะเขาเรียกอะไรนะกระดาษทรายเนาะขัดๆแล้วก็ เอาไดเนาะมาเป่า เอาฝุ่นที่เราขัดออกนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ทา จะบอกให้นะคะไม่ได้ทาให้ดูเนาะเพราะว่าตอนทามือเลอะไม่อยากจะตั้งกล้องนะคะ เวลาเราทาสีไม้นะคะ เราต้องใช้แปรงนะคะ ทาไป ตามลายไม้แบบนี้นะคะ ทิศทางเดียวกันห้ามทาไปทามาแบบนี้นะคะ ต้องทาแบบนี้จะได้เรียบๆนะคะเนี่ยเนาะ เนี่ยประสบการณ์ที่เราทาสีเองนะคะจะทาแบบนี้ นี่ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ ทาไปรอบหนึ่งพอปล่อยแห้งแล้วก็มาซ้ำอีกนะคะ รอบที่สองนะคะ แต่ว่าสียี่ห้อนี้นะคะ จะไม่ค่อยแพงนะ สีจะราคาไม่แพงเนาะเราต้องทาแบบบางทีนะคะ 3-4 รอบเลยนะคะ ถึงจะแบบปิดมิดแล้วก็ได้เนียนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้สียี่ห้อแพงกว่านี้ก็อาจจะทาแค่รอบสองรอบก็เอาอยู่ แต่ว่าสียี่ห้อนี้เนาะ พอดีนึกขึ้นได้ก็ ไปเจอร้านถูกๆก็เลยอยากเอามาลองเนาะแต่ว่าสีมันก็สวยดีเนาะเห็นไหมคะ เห็นไหม ก็โอเคใช้ได้อยู่นะคะ สี สวยดีมันก็ทำให้เหมือน เก้าอี้เราดูเป็นตัวใหม่ขึ้นมาทันทีนะ สีเดียวกันกับที่ทาบ้านผักเนาะ นวลค่ะ สีเดียวกันกับที่ทาบ้านผักนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็นั่งสบายแล้ว ได้ เก้าอี้นั่งเหมือนตัวใหม่ ถ้าซื้อใหม่แพงนะคะ เนี่ยวันนั้นไปดูเนาะ ที่ร้านขนาดร้านถูกๆนะร้านการ์เด้นเนาะไอ้ม้านั่งแบบนี้นะคะ ขนาดไม้ไม่ดีเหมือนอันนี้นะไม่ได้มียี่ห้อเหมือนอันนี้นะประมาณ300กว่าปอนด์นะแพงอยู่นะคะ อันนี้เรา ได้มานานแล้วเนาะเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็ไม้อย่างดีนะมียี่ห้อติดด้วยนะคะ ดู เนี่ย มียี่ห้อติดด้วยนะคะ แล้วไม้อย่างดีเลยนะคะ เรามา ทำทาสีใหม่ก็ดู ใหม่ไปเลยก็ดูสวยมีราคาขึ้นมานะคะ จะมาอัปเดตเนาะบ้านผักนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ เพราะว่ามาไม่ครบนะคะชิ้นส่วนเนาะ เนี่ยก็เลยประกอบไม่ได้เนาะเขาบอกจะมาส่ง พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ตอนเย็นๆถึงจะมาอีกเนาะ ก็เลยประกอบไม่เสร็จเลยก็ชิ้นส่วนไม่ครบเนี่ย คิดถึงบ้านเราแล้วคิดถึงเมืองไทยเนาะเวลาสั่งเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเงี้ยคนมาส่งต้องประกอบให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะที่ว่าประกอบไว้ ได้สองส่วนนะคะเนี่ย เราจะต้องประกอบข้างๆแบบนี้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ อะไรที่ประหยัดเงินได้ก็ประหยัดเองที่นี่เนาะค่าประกอบก็แพงนะคะ ไอ้นี่แค่ไอ้6 คูณ 6 ฟุตนะไอ้6 คูณ 8 ฟุต greenhouse นี่ไม่ใหญ่มากนะคะเขาคิดค่าประกอบเพิ่ม240 ปอนด์นะคะแต่พอดีเขาก็ไม่ว่างด้วยเนาะก็เลยแบบ นั่นแหละ ประกอบเองกับสามี2 คนเนาะ เสียงน้ำตกน้อยวันนี้มีแดดหน่อยนะคะ วันนี้อากาศดีมีแดดหน่อยแต่ว่าเมื่อเช้า4 องศานะคะตอนนี้ก็ประมาณ6 องศาเองนะคะ แต่ว่าพอมีแสงแดดมันก็ อุ่นอุ่นขึ้นมาหน่อยเนาะ น้ำตกเสียงดัง ต้องเติมน้ำน้ำตกใกล้ เนี่ยค่ะ เริ่มหยดเป็นสายอย่างเงี้ยละจะต้องมานั่งเติมน้ำนะคะ อันนี้ก็กระถางผักชีเก่านะคะอีกกระถางหนึ่งอันนี้เป็นล้อรถยนต์เนาะที่เราตัดเองเนาะ เนี่ย ตัดเองแล้วก็กลับนะคะ อันนี้ไม่ได้ทาสีจะมีอันที่ทาสีด้วยเนาะเนี่ยค่ะเมล็ดผักชีค่ะที่ร่วงเองปีที่แล้วเนาะเห็นไหม เขาเกิดค่ะเขาขึ้นให้ง่ายมากเลยค่ะแนะนำเลยนะคะใครอยู่ต่างประเทศเนาะ เนี่ยไม่ต้องมีบ้านปลูกผักก็ได้นะเม็ดผักชีค่ะ เวลาเขาออกดอกก็ เก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยไอ้ที่เก็บไปมั่งก็มีนะคะเยอะไอ้ที่เขาร่วงเองอะก็ออกงอกค่ะ ต้นกล้วยนะ ยังไม่อยากยังห่อไว้อยู่เพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่ก็เลยยังไม่อยากแกะกลัวเขาจะตายห่อไว้ตั้งนานแล้ว เพราะว่าให้อากาศอุ่นขึ้นมากว่านี้ถึงจะแกะเนาะเขาจะได้แตกใบให้เนาะ ทุกอย่างก็เริ่มจะงอกจะบานแล้วเนาะ แค่ขอให้มีแสงแดดแค่นั้นนะคะที่นี่เนาะ บางทีหน้าหนาวก็ไม่มีแสงแดดเลย ในบ้านผักไปดูนะคะว่าเราเพาะอะไรไว้มั่งเนาะ เห็นไหมหนาวจนเหงื่อเกาะ นี่เลย เนี่ยอันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะ ที่เราเพาะไว้เนาะ เนี่ย ไม่อยากเมล็ดพันธุ์แพงค่ะปีนี้หายากจริงแหละค่ะก็เลยแบบไม่อยากเพาะ ทีเดียวเยอะๆนะคะก็เลยแบบ เพาะไปประมาณนี้เดี๋ยวหน่อยค่อยแยกนะคะถ้าเกิดปลูกต้นห่างๆต้นเขาจะอวบใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะ ในกล่องโฟมเนาะเอามาไว้ในบ้านผักมีตะไคร้นะคะที่เราแช่น้ำออกรากแล้วก็มาปลูกไว้ในนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในต้นเคลนะไอ้เคลไอ้คะน้า เคลอะค่ะใบหยิกๆที่ว่าไอ้เนี่ยเนาะ กระชายมาไว้ในบ้านผัก เหมือนจะตายแหละไม่ตายแหละเพราะอากาศยังหนาวเดี๋ยวต้องขุดดูว่าเขามีหัวหรือเปล่าเนาะไอตอนแรกเอาไว้ในบ้านนะคะตอนนี้เอาออกมาไว้ข้างนอกเนาะเพราะว่าในบ้านตอนนี้เพาะเมล็ดผัก เบี้ยผักใหม่ๆเยอะๆเนาะไม่มีบ้านจะอยู่ผักไอ เอาไปหมดละ เนี่ยก็ต้นพริกนะคะต้นพริกอันเก่าที่เราเก็บไว้ในบ้านนะคะเอามาออกมาไว้ในบ้านปลูกผักเขาก็ยังเขียวเห็นไหมคะต้นยังเขียวแบบนี้ไม่ตายนะคะเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยนะอากาศเริ่มร้อนมาแดดมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยเขาหน่อยปุ๋ยขี้ไก่เนาะ ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะเนี่ยแล้วเขาก็จะแตก กิ่งแตกยอด เขาก็จะแตกให้ใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ บางทีนะเก็บไว้ได้3 ปีนะต้นพริกบางคนเก็บได้ถึง7-8 ปีนะเมืองหนาวนะบางคนอาจจะพูดว่าทำไมต้องเก็บต้นพริกด้วยงู่นี่เพราะว่า ต้นพริกนะคะประเทศอังกฤษเนี่ยจะเป็นประเทศที่หนาวไม่ค่อยมีแดดเพราะพริกเนี่ยใช้เวลาเพาะนานมาก ถ้าเกิด ทางเขตยุโรปบางประเทศนะอย่างอิตาลีอะไรเงี้ย ยังไม่หนาวเท่านี้นะสเปนอะไรเงี้ยแต่อังกฤษเนี่ยก็แล้วแต่เขตอีกเนาะเขตอังกฤษเนี่ยเขตที่เราอยู่นี่หนาวมากๆเลยนะคะแดดไม่ค่อยมีจะมีเนาะ ก็เลยแบบเก็บต้นพริกไว้เพราะว่า บางทีอ่ะ ก็ ถ้าเก็บไว้มันก็ไม่ต้องมานั่งเพาะใหม่ทุกปีแล้วก็ไอ้นี่ด้วยเนาะต้นเขาก็จะใหญ่ พอเขาแตกยอดออกมาติดดอกให้เลยนะคะทันใจ เนี่ยผักไอ้ ใส่ยำเห็นไหมคะ ทิ้งไว้ข้างนอกตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งจะมาเข้าบ้านแล้วก็มีต้นทูนกระถางทูนเห็นไหมคะเขาตายลงไปแบบนี้แต่หัวเขายังอยู่นะเขาไม่ตายนะ ทนมากเลย เนี่ยค่ะ ปลูกผักไว้กินเอง อันนี้ก็จะเป็นในดอกพ็อปปี้นะคะเบี้ยไอ้ดอกพ็อปปี้เนาะเขาร่วง แล้วเขาเกิดให้มาใหม่นะคะเนี่ย มีทั้งเม็ดผักชีด้วยนะเกิดให้มาใหม่เต็มเลย ดอกพ็อปปี้เนาะ เดี๋ยวให้เขาเกิด ไม่แน่ใจน่าใช่นะดอกพ็อปปี้นี่แหละให้เขาเกิดขึ้นมาเนาะสีสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย เพราะพ็อปปี้เขาเกิดง่ายเนาะ ดอกเป็นพันธุ์ที่ดอกใหญ่นะคะ ตรงไหนก็มีแต่ผักไปหมดเต็มไปหมด อันนี้ก็เก็บน้ำไว้ถังน้ำ เวลาฝนตกก็ให้น้ำไหลออกมาเก็บไว้ รดผักเนาะจากน้ำฝน เนี่ยค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูอีกนะคะว่าเป็นไงเนี่ย อันนี้ดอกอันนี้นะคะ สวยไม่รู้ชื่อดอกอะไรเวลาเขาบานนะคะ จะเหมือนดอกกุหลาบเลย เนี่ยสีแดงค่ะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยทน บานแล้วก็จะร่วงเลย ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ เห็นไหมคะนี่ก็ผักใส่ยำ ผักขึ้นช่ายเราเห็นไหมคะ ไม่ตายค่ะ ไว้ข้างนอกเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลย ใครไม่มีบ้านผักนะปลูกขึ้นช่าย กุ้ยช่ายคะน้า ผักชีนะคะ ผักชีนี่ปลูกได้กินตลอดทั้งหน้าหนาวแต่ต้องหว่านนะ ถ้าเกิดใครอยากจะกินผักชีนะคะ ต้องหว่านไว้ตั้งแต่เดือน September เนาะปีที่แล้วเนาะเราก็จะได้กินข้ามปีจนถึงตอนนี้จะไม่ออกดอกนะ ผักชีนี่เป็นอะไรที่ชอบหน้าหนาว แต่ถ้าเป็นช่วงเดือน มิถุนากรกฎาเขาจะออกดอก เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบหน้าร้อนเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นในสตรอเบอรี่นะคะ ตอนแรกนะปลูกใส่กระถางอย่างดีเดี๋ยวก็เพี้ยลงมั่งอะไรมั่ง แล้วทีนี้ก็จะเอาทิ้งตัดใจแล้วนะ เอากระถางมาโยนทิ้งไว้แถวนี้ แล้วทีนี้เขาจะเป็นมือของเขาเนาะคาน คานเห็นไหมคะ ออกในหินเห็นไหม ในหินแข็งๆเนี่ย เขาออกเองค่ะ แล้วปีที่แล้วดกมาก คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไร คือเขาคานออกของเขาเองแบบนี้เขาชอบแบบเนี้ย เขาไม่ชอบดูแลดีไม่เข้าใจ <laughs> เขาก็ออกนี่ไหมคานตามเนี่ย ออกลูกออกผลให้ดกมากนะ ต้องปล่อยให้นกช่วยกินนะปีที่แล้วนะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ